สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ พบกับ channel ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ วันนี้นะคะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับเมนูเนสกาแฟปั่นนะคะ ซึ่งเมนูปั่นเนี่ยหน้าร้อนขายดีมากนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นลงเมนูปั่นบ่อยๆหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรำคาญนะคะ เมนูปั่นเหมาะกับฤดูร้อนมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมนูนมปั่น กาแฟปั่น หรือว่าผลไม้สดปั่นนะคะ หน้านี้ก็แนะนำให้เพื่อนๆ ขายกันเลยนะคะ แบบมีอะไร เคล็ดลับกลยุทธ์อะไรก็งัดขึ้นมาขายกันเลยนะคะค่ะ วันนี้เราก็จะทำเป็นเนสกาแฟปั่นง่ายๆแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราก็จะใช้เนสกาแฟผงเนสกาแฟนะคะสำเร็จรูปนะคะเนสกาแฟ Red Cup นะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะใช้ ผงเนสกาแฟครีมเทียมและน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็จะมีน้ำร้อนนะคะ นี่ค่ะ ก็อันดับแรกนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ไปก่อนเลย น้ำตาลทรายจะใส่ที่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ กาแฟจะเข้มข้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ลูกค้านะคะ ว่าชอบแบบไหนนะคะ นี่ใส่น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมหรือจะเป็นครีมนมสดก็ได้นะคะ 2 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะ เพื่อความมันและความหอมนะคะ จากนั้นตามด้วยเนสกาแฟนะคะ อันนี้เพื่อนๆก็ต้องถามลูกค้าก่อนนะคะ ว่าชอบเข้มไหมนะคะ ชอบเข้มหรือว่าชอบหวานมันอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนชอบกลิ่นกาแฟที่อ่อนไม่เข้มนะคะ อันนี้เช่น อันแก้วนี้นะคะ เราจะทำเป็นสูตรอ่อนนะคะ ก็จะใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ ถ้าชอบเข้มก็คือใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ ย้ำว่า 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นน้ำเปล่านะคะ น้ำร้อนค่ะ น้ำร้อน 100 ml นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะ ขาย 25 บาทถึง 30 บาทนะคะ 30 บาทกำลังดีค่ะ เพราะว่าเนสกาแฟนะคะ ถ้าเป็นเมนูกาแฟเนี่ยขาย 30 บาทนะคะ กาแฟปั่นพวกนี้นะคะ ค่ะ ถ้าชอบเข้มใส่ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ อย่าลืมนะคะ หรือจะอาจจะใส่เป็นช้อนครึ่งก็ได้ ช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นช้อนครึ่งนะคะ เป็นสูตรเข้มนะคะ อันนี้สูตร ไม่เข้มนะคะ ใส่ช้อนโต๊ะเดียวก็พอนะคะ อันนี้ลูกค้าแบบจะชอบออก หวานมันนะคะ กาแฟอ่อนๆนะคะ ก็สูตรนี้เลย ตามด้วยข้นหวาน 45 ml ข้นจืด 45 ml นะคะ ค่ะ ก็เทส่วนผสมคนให้เข้ากันนะคะ เมนูปั่นทำง่ายนะคะเพื่อนๆ เนี่ย ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้าคิดว่ายากก็ยากนะคะ เราต้องคิดว่าทำง่าย เราทำได้ เราขายได้นะคะเพื่อนๆ มันไม่มีสูตรที่ตายตัวนะคะ ไปปรับใช้กันเอา ชอบเข้มก็ใส่เยอะ ชอบไม่เข้มก็ใส่น้อยประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะ เครื่องปั่นก็ ใช้เป็นของชาร์ปนะคะ เพื่อนๆถามเข้ามานะคะ ก็ใช้เป็นของชาร์ป เมื่อก่อนใช้ออโต้ ออโต้พังบ่อยค่ะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ชาร์ปดูนะคะ นี่น้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์พูนๆ แล้วก็ตักเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นเทส่วนผสมของเราลงไปนะคะ นี่ เนสกาแฟอาจจะใช้สีเขียวก็ได้นะคะ ถ้าสีเขียวเป็นเอสเปรสโซ่นะคะ ก็จะเข้มข้นเหมือนกันนะคะ เข้มกว่าตัวนี้นะคะ เนสซองสีเขียวอะค่ะ แต่ว่าต้นทุนก็จะแพงกว่าเหมือนเดิมนะคะ ปั่นเลยค่ะ ทำง่ายนะคะ เมนูปั่นนี่ค่ะ เครื่องปั่นยี่ห้อชาร์ปนะคะ หรือจะใช้เป็นออโต้ก็ได้ แต่ส่วนตัวน้องสตังเคยใช้ออโต้มาหลายตัวมาก คือพังหมดเลยนะคะ <laughs> 1 ปีพัง 1 ปีพังนะคะ นี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีผงสมูทตี้หรือผงเฟเป้ก็ใส่ลงไปนะคะ ถ้าใส่ผงเฟเป้แล้วเครื่องดื่มเราจะเหนียวนะคะ แต่ที่ร้านหมดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็มาจัดใส่แก้ว 22 ออนซ์นะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะทำไปแล้วนั่นแหละนะคะ สูตรแต่ละร้านก็ไม่เหมือนกันนะคะ ก็เอาที่ความสะดวกนะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนก็หรือจะไปปรับแต่งใช้นะคะ ก็ลองดูค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เทปิดฝาเทด้านบนเพิ่มนะคะ ก็พร้อมขายแล้วนะคะ ค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากครัวน้องสตังค์นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ